กรี๊ดเฟนๆลุ้นข่าววิวาห์หลังนางเอกดังพาสองครอบครัวมาเจอกันแล้ว ศึกษาดูใจกันมานานเข้าปีที่3แล้วสำหรับคู่รักหวานอย่างนางเอกสาว แต้วณฐพรเตมีรักษ์ และไฮโซหนุ่มนายประนัยพรประภา หากใครที่ได้ติดตามอินสตาแกรมของทั้งคู่จะเห็นว่ามักจะมีโมเมนต์หวานๆน่ารักๆออกมาให้ได้เห็นกันอยู่ เป็นประจำแถมทั้งคู่มักจะควงกันไปงานแต่งบ่อยๆซึ่งทำให้แฟนคลับลุ้นข่าวดีเรื่องงานวิวาห์ ล่าสุดวันที่ 23 มีนาคม แต้วณฐพรได้โพสต์ภาพของตัวเองคู่กับไฮโซไนฉลองวันเกิด และภาพที่ทำแฟนคลับแตกตื่นกันใหญ่คือภาพรวมตัวกันของทั้งสองครอบครัวแบบพร้อมหน้า งานนี้ก็ยิ่งลุ้นข่าวดีขึ้นไปอีกว่าทั้งสองบ้านเจรจาเรื่องการแต่งงานด้วยเลยหรือเปล่า ยังไงก็ลุ้นกันต่อจ้า